สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับคลิปนี้นะครับก็มาใส่บาตรด้วยกันนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับต้นฮักนะครับนี่นะครับพระก็มาแล้วนะครับ FC วันนี้พระก็มาสี่รูปนะครับ พระมาสี่รูปนะครับ วันนี้นะครับผม อืมครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ FC ทุกๆท่าน นะครับพระมาสี่รูปนะครับ วันนี้นะครับ FC พระมาสี่รูปนะครับ วันนี้
เตรียมตัวจะไปไหน
เขาขอ
ผ้าห่มที่ เพชรบูรณ์ เพราะ
เอ้ยขอโทษขอโทษ
ค่ะ
ขอโทษครับขอโทษลืม
พี่ต่อ
พี่ต่อ เมื่อกี้ผมยังบัง
โอ้บังเถอะโอ้
อ๋อ ขอ
ไกลเลยเหรอ เล็งไกลเลย
ขอโทษขอโทษ
เขินกล้องหนูไหมนี่เขินกล้องหนูไหมนี่
ไม่เขินไม่เขิน
ไม่เขินเหรอ
แต่ แต่อายตรงที่บังกล้องเขา
ไม่เป็นไรเรียกแล้วพี่ออกไปก็ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ
นี่ครับก็ พระก็ใส่บาตรใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับอ่ามาใส่บาตรพระกันเสร็จแล้วนะครับ FC นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ นะครับ อ่าพาเข้าไปแล้วนะครับ FC ทุกทุกท่านนะครับ
แต่เขาไม่ได้ไปแล้ว ขวดขวดเค็มเสียครับ ขวดเค็มข้างบ้านเสีย
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ